สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับโรม่าทำผลงานได้น่าผิดหวังนะครับบุกไปพ่ายให้กับเจ้าถิ่นอย่างอตาลันตาสามประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ได้สกอร์สูงเต็มเวลาขึ้นมาด้วยนะครับผม และแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับที่ในกลุ่ม ครอบครัวของพวกเราก็ชุดโครงการสามก็กินเต็มกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากกันเพื่อนให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับทีมอันดับที่หกของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับทีมอันดับที่เก้าของตารางนะครับคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรา กำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้าน ได้เปรียบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับจากที่พวกเขาเคยเจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ชนะสองและเป็นทีมเยือนอย่างฟูแล่มนะครับที่สามารถเก็บชนะได้สามนัดนะครับฟอร์มและผลงานของเจ้าบ้านนะครับอย่างแอสตันวิลล่าที่กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะคว้าตั๋วไปเตะในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับแบบเต็มตัวทำให้วันนี้นะครับการลงเตะวันนี้จะ พวกเขาพร้อมจะทุ่มสุดตัวนะครับและมีโอกาสที่จะคว้าชัยได้สูงอีกด้วยเช่นกันนะครับเพราะจากสถิติหรือเกมที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับด้วยการเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาสี่เกมรวดนะครับยิงได้ถึงเก้าลูกและไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลยนะครับฝั่งเจ้า สัวนะครับฟูแล่มฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับหลังจากที่เขาคว้าชัยสองเกมติดมานะครับผมแต่เมื่อเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานที่ผ่านมานะครับผมมองว่าวันนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับจะสามารถเปิดบ้านเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าพวกเขาชนะวันนี้นะครับจะขึ้นไปอยู่ที่อันดับห้าแทนสเปอร์ชั่วคราวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเรียกเชียร์แอสตันวิลล่าไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่อง Facebook YouTube และ TikTok นะครับและผมจะมีการไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube หรือ Facebook นะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวันนะครับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ